กุศลก็ให้รีบรู้ซะนะให้รีบรู้แสดงว่า ถ้ามันจิตคิดอกุศลขึ้นมาเนี่ย คิดอกุศลขึ้นมา แต่ถ้าใครรื้อความเป็นเราออกจากจิตได้แล้วเนี่ย ท่านจะเห็นนะท่านไม่ได้เข้าไปเป็นในอาการของจิตเหล่านั้น จะเห็นได้อย่างรวดเร็วราคะเกิดขึ้นรู้โทสะเกิดขึ้นรู้แล้วก็ดับไปก็รู้อย่างเงี้ย มันจะไม่เป็นผู้เข้าไปเป็นราคะผู้เข้าเป็นโทสะผู้เข้าไปเป็นโมหะไม่ไม่มีผู้เข้าไปเป็น นะถ้ารื้อถอนความเป็นเราออกจากจิตได้แล้วท่านก็จะเห็นแต่สภาพจิตที่มันเกิดดับเปลี่ยนแปลง นะ แล้วก็ไม่ได้ยึดถือพอไม่ยึดถือแน่นอนมันไม่ไปไกลนะมันคิดแล้วก็ดับคิดแล้วก็ดับ เพราะความรู้มันเร็ว เพราะการรู้พร้อมมันเร็ว แวบขึ้นมาแล้วก็ดับแวบขึ้นมาแล้วก็ดับเห็นไหม การที่อกุศลหรือ อะไรที่มันคิดขึ้นมาแล้วก็ดับลงไปเนี่ยมัน มันเร็วเห็นไหมสติของ ของพระสกิทาคามีอย่างเงี้ยมันเร็ว เร็วจนกระทั่งแลบขึ้นมาน้อยเดียวดับแลบขึ้นมาน้อยเดียวดับ เห็นไหม ความโกรธแลบขึ้นมาน้อยเดียวดับ แลบขึ้นมาน้อยเดียวดับ เห็นไหมมันเกือบจะหมดแล้วเพราะงั้นแลบขึ้นมาน้อยเดียวดับแลบขึ้นมาน้อยเดียวดับทำไมมันถึงดับเพราะสติท่านมีกำลัง มันเกิดไม่ได้สมาธิท่านก็เริ่มมีกำลังแล้วมันเกิดไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนั้น จนกระทั่งเข้าถึงอนาคามีเนี่ยความรักความชังเนี่ยหมดไปเลยเพราะอนาคามีเนี่ยสมาธิค่อนข้างบริบูรณ์ขึ้นมา ถ้าสมาธิบริบูรณ์ขึ้นมาแล้วก็ รักกับชังมันก็เกิดไม่ได้ เกิดร่วมกันกับสมาธิ ไม่เหรอรักกับชังใช่ไหมถ้าถ้ามันยังเป็นเป็นสมาธิอยู่มันไม่มีรักไม่มีชังนะ ความตั้งมั่นมันเป็นกลางอยู่ กามราคะปฏิฆะของพระอนาคามีก็เลยหมดไปไงเพราะท่านสมาธิท่านมันมีอยู่มันเป็นอยู่ตลอด นะเป็นอยู่ตลอด นั่นมิฉะนั้นเนี่ย ถ้าจิตคิดอกุศลขึ้นมามันก็เพียงแค่รู้แค่เห็นมันก็ดับเร็วมากนะ นะ ดับเร็วมาก พระโสดาบันอย่างเงี้ยมันก็มี แวบขึ้นมาแต่ว่า ท่านจะดับเร็วมาก นะดับได้เร็ว นะ ละได้เร็ว ว่างั้นเถอะ ละความเพลินได้เร็ว